โรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์และโรงเรียนวัดท่าคอยในอำเภอท่ายางร่วมสืบสานแห่เทียนพรรษาพร้อมถือโอกาสพัฒนาวัดอารามสำนักสงฆ์ในพื้นที่อำเภอท่ายาง ในช่วงเช้าบรรยากาศแห่เทียนพรรษาในอำเภอท่ายางเป็นไปอย่างคึกคักโดยแต่ละโรงเรียนได้นำขบวนเทียนพรรษาเดินผ่านในตลาดเทศบาลตำบลท่ายางมีประชาชนสนใจพร้อมร่วมทำบุญเป็นจำนวนมากโดยแต่ละโรงเรียนได้ใช้กลยุทธ์เรียกร้องความสนใจจากประชาชนที่ผ่านไปมาเพื่อร่วมทำบุญนำเงินเข้าวัดนอกจากนี้ยังมีการแห่เทียนพรรษาโดยผอ.พัชระเพิ่มพงษ์พิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ยังได้นำเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ช่วยกันทำนุบำรุงศาสนาด้วย โดยการร่วมกันพัฒนาสำนักสงฆ์บริเวณบ้านท่าคอยทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนมาร่วมทำบุญในช่วงวันเข้าพรรษามีที่พักผ่อนหย่อนใจและปรับปรุงสิ่งแวดล้อมภายในวัดให้ประชาชนเข้าวัดทำบุญมากยิ่งขึ้น ค่ะและนั่นก็คือสีสันนะคะตามโรงเรียนต่างๆที่ได้จัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษากันขึ้นในส่วนของตรงนี้ ในเทศกาลหรือว่า วันสำคัญทางศาสนาคือวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษานะคะในวันนี้เราก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการกำเนิดเทียนซึ่งเป็นมาอย่างไรติดตามข่าวนี้ค่ะ ศาสนาทุกศาสนาล้วนแล้วแต่สอนให้ทุกคนเป็นคนดีโดยผู้นับถือแต่ละศาสนาต่างให้ความเคารพนับถือและทำบุญสร้างกุศลในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปซึ่งในส่วนของชาวพุทธนับถือพระรัตนตรัยมีการนำรังผึ้งมาต้มเอาขี้ผึ้งเพื่อมาทำเทียนเพื่อใช้จุดบูชาพระเป็นที่มาของการกำเนิดเทียนเทียนเป็นอุปกรณ์ของการให้แสงสว่างมีความสำคัญมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลโดยเมื่อถึงเทศกาลเข้าพรรษาที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้บำเพ็ญกุศลด้วยการเข้าวัดทำบุญใส่บาตรฟังพระธรรมเทศนาและสิ่งที่พิเศษกว่าวันสำคัญอื่นก็คือมีการถวายหลอดไฟหรือว่าเทียนเข้าพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนแก่พระสงฆ์เพื่อให้พระสงฆ์ได้ใช้สำหรับการอยู่จำพรรษา นอกจากนี้ในสมัยก่อนชาวบ้านจะช่วยกันหล่อเทียนเพื่อถวายพระสงฆ์ในวันเข้าพรรษาซึ่งเป็นช่วงฤดูพรรษาการตลอด3เดือนเพราะเทียนมีความหมายที่ดีเชื่อกันว่าหากถวายเทียนจะทำให้ได้อานิสงส์เป็นผู้มีสติปัญญาฉลาดหลักแหลม
เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา และเป็นวันเข้าพรรษาทั้งสองวัน ซึ่งจะอยู่ในช่วงก้าวเข้าสู่ฤดูฝนแห่งการเพาะปลูก สำหรับวันสำคัญทั้งสองวันดังกล่าวที่มาที่ไปอย่างไรและมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน วันนี้ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายศึกษาปฏิบัติ พุทธประวัติสำคัญทางพุทธศาสนาไปพร้อมๆกัน เริ่มวันอาสาฬหบูชาซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8ของทุกปี ทั้งนี้คำว่าอาสาฬหะแปลว่าเดือน8ส่วนวันเข้าพรรษาก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติให้พระภิกษุ เข้าพรรษาได้จำอยู่กับที่ไม่ไปค้างแรมคืนณที่ใด พุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันอาสาฬหบูชาก็เป็นวันเกิดของพระสงฆ์ ฉะนั้นสาธุชนทั้งหลายก็ทำบุญทำกุศลเข้าวัดปฏิบัติธรรม ส่วนกลางคืนก็มีการเวียนเทียนเพื่อน้อมรำลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เป็นวันอาสาฬหบูชา หลังจากวันอาสาฬหบูชาไป1วันคือแรม1ค่ำเดือน8เป็นวันเข้าพรรษาตามประเพณีของพระสงฆ์ให้หยุดอยู่กับที่ จะได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย การเข้าพรรษาของพระก็เป็นธรรมเนียมเป็นประเพณี ส่วนการเข้าพรรษาของญาติโยมก็เพื่อ หยุด สิ่งที่ไม่ดีไม่งามเช่นดื่มเหล้าเมาสุรา เล่นการพนันในเทศกาลเข้าพรรษา3 เดือน ขอให้เรารักษาและประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม เพื่อนำความสุขความเจริญมาแก่ครอบครัวดังที่ว่า งดเหล้าเข้าพรรษาประหยัดเงินตา เพื่อครอบครัว สาธุชนทั้งหลาย ในเทศกาลเข้าพรรษาจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ร่วมกันบำเพ็ญกุศลรักษาศีลฟังธรรมปฏิบัติธรรมและให้มีใจมีความรักมีความสามัคคี ยึดมั่นในศีลในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไปตลอดกาลพรรษาขอเจริญพร
ทั้งนี้การถวายเทียนและการแห่เทียนพรรษาถือเป็นประเพณีวันเข้าพรรษาของชาวพุทธที่ได้กระทำต่อเนื่องกันมาแต่อดีตโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชาอย่างไรก็ตามเทียนที่เราเห็นในปัจจุบันมีหลากหลายสีโดยแต่ละสีก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไปเช่นเทียนสีขาวคือความจริงใจความบริสุทธิ์เทียนสีแดงคือความรักสุภาพความเข้มแข็งความกล้าหาญเทียนสีเขียวคือเงินโชคความอุดมสมบูรณ์มั่งมีเทียนสีดำหมายถึงความไม่ลงรอยกันการต่อต้านและเทียนสีเหลืองคือการเรียนรู้ความมั่นใจและการสร้างสรรค์เป็นต้น ถึงแม้เทียนจะมีสีและความหมายที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเราชาวพุทธที่ควรค่าแก่การสืบสานประเพณีไทยให้คงอยู่ตลอดไป สำหรับวันสำคัญของพระพุทธศาสนาวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษาที่จะมาถึงนี้นะคะ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรและที่สำคัญเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรวันนี้เรามีมาแนะนำเหมือนเช่นเคยค่ะ ทุกวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ของทุกปีจะตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกหนึ่งวันนั่นก็คือวันอาสาฬหบูชาซึ่งในปี 2554 นี้วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันที่ 15 กรกฎาคมและวันเข้าพรรษาตรงกับวันที่ 16 กรกฎาคม วันอาสาฬหบูชาคือวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้ได้2 เดือนโดยแสดงประถมเทศนาโปรดพระปัจจวัคคีย์ทั้ง5ได้แก่พระโกฏัญญะพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามและพระอัสสชิที่ป่าอิสิปตมฤคทายวันเมืองพาราณสีแคว้นมคธจนพระอัญญาโกฏัญญะได้บรรลุธรรมและขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาจึงถือว่าวันนี้มีพระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์ครั้งแรกในโลกคือมีทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนพุทธศักราช 45 ปีทั้งนี้พระธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่ปัจจวัคคีย์ทั้ง5เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรแปลว่าพระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรมซึ่งหลังจากประถมเทศนาหรือเทศนากันแรกที่พระองค์ทรงแสดงจบลงพระอัญญาโกฏัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันจึงขออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็ได้ประทานอุปสมบทให้ด้วยวิธีที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระโกฏัญญะจึงได้เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนาต่อมาพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะและพระอัสสชิก็ได้ดวงตาเห็นธรรมและได้อุปสมบทตามลำดับซึ่งกิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติในวันนี้คือการทำบุญตักบาตรรักษาศีลฟังพระธรรมเทศนาและสวดมนต์ในตอนค่ำก็จะมีการเวียนเทียนที่เป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยเราดังนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งหลายควรเข้าวัดเพื่อน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอีกทั้งยังเป็นการช่วยชะล้างจิตใจให้ปลอดโปร่งผ่องใสจะได้มีร่างกายและจิตใจที่พร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตในยุคที่ค่าครองชีพถีบตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับวันเข้าพรรษาจัดเป็นพิธีกรรมของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่ต้องประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธบัญญัติที่ทรงวางเป็นระเบียบข้อบังคับให้พระสงฆ์ต้องเข้าจำพรรษาในสถานที่ที่ทรงอนุญาตให้เข้าอาศัยอยู่ได้ซึ่งวันเข้าพรรษาเริ่มตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน8จนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11เรียกว่าครบไตรมาสคือ3เดือนนี้เป็นการเข้าพรรษาต้นส่วนการเข้าพรรษาหลังเริ่มตั้งแต่วันแรมค่ำ1เดือน9จนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12 โดยพิธีกรรมของสงฆ์ก่อนจะถึงวันเข้าพรรษาจะทำการซ่อมแซมเสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรมให้อยู่ในสภาพที่ดีที่ใช้อยู่อาศัยได้จัดการปัดกวาดหยากไย่เช็ดถูให้สะอาดสาเหตุที่ต้องกระทำเสนาสนะให้มั่นคงและสะอาดก็เพื่อจะได้บำเพ็ญสมณกิจในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวฝนจะรั่ว รดอุโบสถไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วจึงกระทำพิธีเข้าพรรษาในส่วนของพุทธศาสนิกชนมีการทำบุญตักบาตรกัน3วันคือวันขึ้น14ถึง15ค่ำและวันแรม1ค่ำเดือน8ซึ่งสิ่งสักการะบูชาที่พุทธศาสนิกชนนิยมกระทำกันเป็นงานบุญอีกอย่างหนึ่งก็คือเทียนเข้าพรรษาบางแห่งจะมีการบอกบุญเพื่อร่วมหล่อเทียนแท่งใหญ่แล้วแห่ไปตั้งในวัดอุโบสถเพื่อจุดบูชาพระรัตนตรัยตลอด3เดือนการแห่เทียนจำนำพรรษาหรือเทียนเข้าพรรษาจะเป็นงานเอิกเกริกที่มีค้องกลองประโคมอย่างสนุกสนานและเทียนนั้นมีการหล่อหรือแกะเป็นลวดลายและประดับตกแต่งกันอย่างงดงาม ค่ะช่วงแรกให้ความสำคัญกับเทศกาลเข้าพรรษานะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นข่าวอื่นๆกันบ้างค่ะ กลับเข้าสู่ห้องข่าวอีกช่วงดูสีสันของงานเกี่ยวกับนักศึกษากันบ้างนะคะทำให้มีชีวิตชีวาเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะได้จัดให้มีการแสดงผลงานการออกแบบเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายของนักศึกษานะคะในรูปแบบของแฟชั่นโชว์ค่ะ
ขอกล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
การจัดแสดงผลงานออกแบบเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยใช้ชื่อว่าสมุด Young Modeling for New Generation ซึ่งทางมหาวิทยาลัยจัดขึ้นตามยุทธศาสตร์การพัฒนาในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาเทคโนโลยีการออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอโดยมีการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2554 เพื่อการพัฒนาการเรียนการสอนและการวิจัยในสาขาวิชาการออกแบบแฟชั่นและศิลปะสิ่งทอในการเพิ่มขีดความสามารถและศักยภาพการเรียนการสอนการวิจัยแก่นักศึกษาอาจารย์และสถานประกอบการเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีการออกแบบแฟชั่นศิลปะและสิ่งทอให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนซึ่งโครงการดังกล่าวทางมหาวิทยาลัยมีวัตถุประสงค์ให้นักศึกษาได้ใช้เป็นแนวทางในการฝึกนางแบบและนายแบบอาชีพในระดับประเทศและในระดับสากลตลอดจนเพื่อความเป็นเลิศทางแฟชั่นสิ่งทอและเครื่องแต่งกายที่ครบวงจรในทุกกระบวนการสำหรับการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลิกภาพและการเดินแบบในครั้งนี้นักศึกษาจะได้รับการฝึกอบรมทางด้านการเสริมสร้างบุคลิกภาพความมั่นใจในตนเองการเข้าสังคมเทคนิคการเดินแบบเทคนิคการแต่งหน้ามารยาทและจรรยาบรรณของนางแบบนายแบบมืออาชีพตลอดจนการป้องกันตนเองจากปัญหายาเสพติดในสถานบันเทิงด้วยทั้งนี้ในการประกวดนักศึกษาจะแสดงแบบใน3ชุด คือชุดนักศึกษาชุดราตรีและชุดอื่นๆโดยผู้ชนะการประกวดจะได้รับสายสะพายพร้อมด้วยถ้วยเกียรติยศ
ครับขอเสียงปรบมือครับ ปรบมือให้กับนายแบบของเราในปีนี้ครับด้วยนะครับ ปีนี้ด้วยนะครับ
ดูเรื่องของสวยๆงามๆแล้วนะคะมาดูการแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องของคอนกรีตกันบ้างตรงข้ามกันเลยทีเดียวนะคะบรรยากาศการแข่งขันคอนกรีตพลังช้างครั้งที่ 9 ค่ะในระดับภาคซึ่งประกอบไปด้วยภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกและกรุงเทพที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะได้ร่วมกับบริษัท SCG Cement จำกัดร่วมกันจัดขึ้นค่ะเพื่อหาตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับประเทศต่อไปค่ะ นายพันศักดิ์โรจนากาศรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีเปิดงานการแข่งขันคอนกรีตพลังช้างครั้งที่ 9 ในระดับภาคประกอบด้วยภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกและกรุงเทพโดยมีพนักงานจากบริษัท SCG Cement จำกัดนำโดยสยามรัฐสุทธานุกูลผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดคณาจารย์และนักเรียนนักศึกษาที่ร่วมการแข่งขันเข้าร่วมพิธีเปิดงานที่วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีสำหรับการแข่งขันดังกล่าวจัดขึ้นตามที่บริษัท SCG Cement จำกัดในเครือ SCG ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาลงนามความร่วมมือในการสนับสนุนพัฒนาบุคลากรสาขาวิชาช่างก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2543 และได้จัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพสาขาช่างก่อสร้างโครงการแข่งขันคอนกรีตพลังช้างมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ทีมนักเรียนนักศึกษาผู้เข้าแข่งขันได้นำความรู้ในภาคทฤษฎีด้านเทคโนโลยีปูนซีเมนต์และคอนกรีตมาประยุกต์ใช้ในการคิดค้นออกแบบและหล่อก้อนตัวอย่างคอนกรีตด้วยวัสดุและวิธีการต่างๆเช่นเทคนิคการผสมเทคนิคการอัดแน่นคอนกรีตเพื่อให้ทีมนักเรียนนักศึกษาสามารถนำความรู้ทักษะและประสบการณ์จากการแข่งขันไปประยุกต์ใช้ในการประกอบวิชาชีพในสาขาก่อสร้างได้ในอนาคตโดยในปีนี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นการแข่งขันในครั้งที่ 9 ได้แบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภทคือประเภทคอนกรีตกำลังสูงเป็นการแข่งขันออกแบบส่วนผสมคอนกรีตและหล่อก้อนคอนกรีตให้ได้กำลังอัดของคอนกรีตสูงที่สุดและประเภทคอนกรีตกำลังตามเป้าหมายรักโลกซึ่งเป็นการออกแบบส่วนผสมคอนกรีตที่ใช้วัสดุเหลือใช้นำกลับมาใช้ใหม่ในการหล่อก้อนคอนกรีตให้ได้กำลังอัดของคอนกรีตใกล้เคียงค่ากำลังอัดเป้าหมายที่ตั้งไว้มากที่สุดซึ่งทีมที่ชนะการแข่งขันจะได้รับโล่รางวัลพร้อมทุนการศึกษาประเภทละ 10,000 บาทพร้อมมีสิทธิ์ไปแข่งขันในระดับประเทศที่กรุงเทพต่อไป